การสร้างพลับพลาเสร็จสมบูรณ์ บทที่ 35-40 ในบทที่ 35-40 ของหนังสืออพยพชาวอิสราเอลภายใต้การนำของโมเสสได้เสร็จสิ้นการสร้างพลับพลาและอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาตามคำสั่งของพระเจ้า พลับพลาถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันโดยใช้วัสดุที่ชาวอิสราเอลนำมาถวายด้วยใจศรัทธา และเมื่อการสร้างเสร็จสมบูรณ์พระสิริของพระเจ้าได้สถิตอยู่ในพลับพลา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ขององค์การสถิตของพระองค์ท่ามกลางประชากรของพระองค์ การรวบรวมของถวายเพื่อการสร้างพลับพลา อพยพ 35-1-29 โมเสสแจ้งให้ชาวอิสราเอลทราบเกี่ยวกับคำสั่งของพระเจ้าในการสร้างพลับพลาและขอให้พวกเขานำของถวาย เช่นทองคำเงินทองสำริดผ้าลินินเครื่องหนังและเครื่องเทศชาวอิสราเอลตอบสนองด้วยความเต็มใจและนำของถวายมาเป็นจำนวนมากจนมากเกินพอสำหรับการสร้างพลับพลา การแต่งตั้งคนที่มีทักษะและการเริ่มงาน อพยพ 35-30-36-7 พระเจ้าทรงเลือกเบซาเลลอและโอโฮลิอับ ซึ่งเป็นคนที่มีทักษะเฉพาะทางในการสร้างพลับพลาและเครื่องใช้ในพลับพลา โดยทั้งคู่ได้รับการเจิมจากพระเจ้าเพื่อทำงานนี้อย่างมีประสิทธิภาพ งานเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังด้วยความร่วมมือของชาวอิสราเอลที่มีทักษะในการทำงานฝีมือต่างๆ การสร้างส่วนต่างๆของพลับพลา อพยพ 36-8-38-31 ชาวอิสราเอลเริ่มสร้างส่วนต่างๆของพลับพลาเช่นผ้าม่านผนังและเครื่องใช้ในพลับพลารวมถึงหีบพันธสัญญาโต๊ะขนมปังคันประทีปทองคำและแท่นบูชาทุกอย่างถูกสร้างขึ้นตามแบบแผนที่พระเจ้าทรงให้คำแนะนำ โมเสสได้ดูแลกระบวนการทั้งหมดเพื่อให้มั่นใจว่าทุกสิ่งถูกทำตามที่พระเจ้าทรงสั่งไว้ การสร้างเครื่องแต่งกายปุโรหิต อพยพ 39-1-31 เสื้อคลุมและเครื่องแต่งกายสำหรับปุโรหิตหลักและปุโรหิตอื่นๆก็ถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันด้วยวัสดุคุณภาพสูง เช่นทองคำอัญมณีและผ้าลินินพวกเขาทำตามคำแนะนำของพระเจ้าอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เครื่องแต่งกายสื่อถึงความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ขององค์การทำหน้าที่ปุโรหิต การอวยพรและการสถิตของพระเจ้าในพลับพลา อพยพ 40-1-38 เมื่อการสร้างพลับพลาและอุปกรณ์ต่างๆเสร็จสิ้นโมเสสได้ตรวจสอบงานทั้งหมดและพบว่าทุกอย่างถูกสร้างขึ้นตามคำสั่งของพระเจ้าอย่างถูกต้อง โมเสสจึงอวยพรชาวอิสราเอลพระเจ้าทรงบัญชาให้โมเสสจัดวางสิ่งต่างๆในพลับพลาอย่างเหมาะสมและในที่สุดเมื่อพลับพลาพร้อมใช้งานพระสิริของพระเจ้าก็ปรากฏในรูปของเมฆที่ปกคลุมพลับพลาและพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวและการทรงนำของพระเจ้าในชีวิตของชาวอิสราเอล แล้วเมฆก็คลุมพลับพลาและพระสิริของพระเจ้าก็เต็มพลับพลา อพยพ 40-34 สรุป ในบทที่ 35-40 ชาวอิสราเอลได้เสร็จสิ้นการสร้างพลับพลาและอุปกรณ์ทางศาสนาต่างๆ ซึ่งเป็นการสร้างที่ละเอียดอ่อนและเต็มไปด้วยความศรัทธาตามคำสั่งของพระเจ้า พระสิริของพระเจ้าได้สถิตอยู่ในพลับพลาเมื่อการสร้างเสร็จสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์ขององค์การทรงอยู่กับชาวอิสราเอล คุณชื่นชอบเนื้อหานี้และต้องการติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต